อยากจะฝากว่าอย่ามองที่ราคาถูกนะครับ เราต้องดูแพ็กเกจว่าแซที่เราที่เราจะไป เขาจะให้เราอะไรบ้าง อย่างเช่นที่พักห่างไหมจากมัสยิดฮารอม อาหารครบไหม จะมีบริการรับส่งรถบัสไหม หรือว่าพาเที่ยวในเมืองเมกกะและก็มาดีนะห์ด้วยนะครับ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อเวรุสวนเวสเมนะครับ อาศัยอยู่ที่รามัน YALA การเตรียมตัวไปฮัจญ์ครั้งแรกของผมก็คือผมได้ติดต่อแซะ นะครับ ครั้งนี้เพื่อที่จะลงทะเบียนกับก่อนฮัจญ์ นะครับ เสร็จทีนี้ผมก็ถามราคาราคาเต็มแล้วก็การให้บริการต่างๆ ระหว่างที่อยู่ในซาอุดีอาระเบียว่าอย่างไงบ้าง แซะก็แจ้งว่าราคาของเราจะอยู่ประมาณ สองแสน กว่า ได้โรงแรมระดับสี่ดาว ก็คือโรงแรมจะให้บริการอาหารทุกสามมื้อต่อวัน แล้วก็ ระหว่างที่อยู่ในซาอุดีอาระเบียเนี่ยก็คือจะมีรถทัวร์บริการส่งบริการไปศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆในประเทศ การทำฮัจญ์นี้เป็นความตั้งใจของมุสลิมทุกคน ผมไม่เห็นด้วยที่บริษัทต่างๆที่จะโกงกินกับลูกทัวร์เขานะครับ เพราะว่ากว่าทุกคนที่จะได้ไป เมกะเนี่ยคือเขาต้องเก็บทุก ทุกบาททุกสตางค์ ในชีวิตของเขาอ่ะเพื่อที่สักครั้งหนึ่งจะได้ไปเยือนเมกะหรือว่ากะบอ สำหรับคนที่ไปครั้งแรกหรือว่าคนที่อยากจะไปนะครับ ศึกษาให้ดีว่า แซะคนนี้จะพาไปจริงไหมมีบริษัทจริงไหมหรือว่าจดทะเบียนปลอมอะไรแบบนี้นะครับอยากจะฝากว่าอย่ามองที่ราคาถูกนะครับ เราต้องดูแพ็กเกจว่าแซะที่เราที่เราจะไป เขาจะให้เราอะไรบ้าง อย่างเช่นที่พักห่างไหมจากมัสยิดฮารอม อาหารครบไหม จะมีบริการรับส่งรถบัสไหม หรือว่าพาเราไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่ในเมืองเมกกะและก็มาดีนะห์ด้วยนะครับ อย่างผมนี่ไปครั้งแรกผมจะไปจะไปสอบถามแซะหรือว่าคนที่เคยไปกับแซะคนนี้ก่อนว่า เขาไปปีที่แล้วเขาอยู่ยังไงอยู่สุขสบายไหมหรือว่า เขาอยู่ห่างไกลไหมจาก มัสยิด เพราะว่าการที่เราจะไป ทำพิธีฮัจญ์นี้อย่าลืมว่าเราจะไปทำอิบาดะห์คือเราจะอยู่ที่ สะดวกสบายที่เราจะไป ไปละหมาดจะไปตอวาฟไปอุมเราะห์ไปในพื้นที่ต่างๆนะครับ